ของการ ดันทหารครับไปออกนอกพื้นที่เนื่องจากว่าประชาชนเนี่ยยังไม่มีการยอมแพ้หลังจากที่ทางด้านแกนนำเนี่ยที่มีการประกาศยุติการชุมนุมแล้วนะครับซึ่งในส่วนของแยกประตูน้ำเองก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ยังคงมีการดันกันอยู่ระหว่างทางทหารกับทางด้านการนปชครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับดูแล้วเนี่ย น่าจะถ้าไม่มีการควบคุมมันจะน่าจะลุกลามไปใกล้เคียงได้ง่ายนะครับ
ใช่ครับใช่ณขณะนี้เองเนี่ยก็มีความกังวลนะครับเนื่องจากว่าฝั่งตรงข้ามเองเนี่ยก็เป็นโรงพยาบาลตำรวจนะครับจึงทำให้ตึกอาคารเฉลิมพระเกียรติด้านหน้าเนี่ยได้มีการขนย้ายผู้ป่วยนะครับไปไว้บริเวณตึกด้านหลังที่ปลอดภัยมากกว่านี้นะครับโดยมีการลำเลียงผู้ป่วยเนี่ยทั้ง 11 ชั้นเนี่ยออกมาจากพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนื่องจากว่าทาง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเองก็กังวลในเรื่องของความไม่ปลอดภัยที่อาจจะเกิดขึ้นกับทางด้าน ผู้ป่วยที่อยู่บริเวณภายในอาคารนะขณะเดียวกันเนี่ยในพื้นที่รอบๆเนี่ยทางด้านเจ้าหน้าที่เองหรือว่าแม้แต่เจ้าหน้าที่สาธารณภัยเองเนี่ยก็ยังไม่สามารถเข้ามาในพื้นที่ได้นะครับเนื่องจากว่าจุดนี้เองยังเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยอยู่ครับ
อืม อืม มีเสียง ระเบิดอะไรมาจากด้านในมากน้อยแค่ไหนครับเพราะว่าเป็นห่วงเรื่องของแก๊สที่คุณเดชพรได้พูดถึงไปก่อนหน้านี้นะครับ
ครับก่อนหน้านี้ที่จะมีการรายงานนะครับก็มีเสียงระเบิดเนี่ยดังขึ้นประมาณ 2-3 ครั้งซึ่งเสียงเนี่ยดังจากภายในอาคารนะครับขณะเดียวกันเนี่ยขณะนี้เองเนี่ย
ข้างในต้องมีระบบ
กระจกที่โครงสร้างของอาคาร
สปริงเกอร์
เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยเป็นกระจกทั้งหมดนะฮะก็จึงทำให้ฐานเนี่ยกระจกเนี่ยเริ่มที่จะแตกร้าวนะครับแล้วก็หล่นลงมาบริเวณด้านล่างพร้อมที่จะเปลวไฟที่ทางด้านกระจกเนี่ย
ต้องมีมาบังคับ
ได้รับผลความเสียหายจากพื้นที่ที่มีการเพลิงไหม้อยู่ณขณะนี้ครับ
ค่ะ
อ๋อ
จริงๆปกติแล้วอาคารระดับนี้ก็ต้องมีระบบนะคะของการดับเพลิงต้องมีสปริงเกิลที่สามารถที่จะฉีดน้ำได้นะคะคุณจตุพรเห็นไฟเนี่ยเริ่มลุกโหมอย่างรุนแรงเนี่ยเวลาประมาณสักเท่าไหร่คะที่เริ่มขยายวงมาเรื่อยๆ
อืม ครับ
ควันไฟนี่ครับเริ่มตั้งแต่ในช่วงที่ทางด้านแกนนำเนี่ยมีประกาศมีในเรื่องของการประกาศยุติการชุมนุมแล้วก็หลังจากที่เกิดเหตุการณ์จลาจลบริเวณนี้เนี่ยบริเวณตรงเซ็นทรัลเวิลด์เองก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดที่มีควันไฟเกิดขึ้นนะฮะรวมถึงเปลวไฟเนี่ยที่เกิดขึ้นบริเวณด้านล่างเซ็นทรัลเวิลด์รวมถึงด้านบนเองที่ก็มีควันไฟเกิดขึ้นนะฮะแต่ว่าจนถึงณขณะนี้เองเนี่ยก็ได้รับรายงานนะครับว่าภายในอาคารเองเนี่ยก็มีระบบในเรื่องของการป้องกันเหตุเพลิงไหม้ในเรื่องของสปริงเกอร์เองนะฮะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าได้รับรายงานนะครับว่าน้ำที่จ่ายไปเนี่ยไม่มีการจ่ายเข้าไปในสปริงเกอร์ครับ
อืม ค่ะค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ถูกเรื่องของระบบน้ำก็มีปัญหานะ
อืม ครับ
อันนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างจะมีความรุนแรงนะครับแล้วก็เริ่มลามไปชั้นบริเวณชั้นบนซึ่งเป็นออฟฟิศรวมถึงโรงหนังนะครับที่มีขนาดใหญ่พอสมควรแล้วก็เป็นในเรื่องของเชื้อเพลิงไหม้อย่างดีนะครับขณะที่ด้านล่างเองเนี่ยที่เป็นในเรื่องของศูนย์อาหารและก็ร้านค้าต่างๆที่มีเสื้อผ้าอยู่เป็นจำนวนมากเนี่ยก็เริ่มมีเหตุเพลิงไหม้เกิดขึ้น
อืม ค่ะ
เท่าที่เห็นนะฮะก็ถือว่าณขณะนี้ทั่วอาคารเซ็นทรัลเวิลด์เองเนี่ยก็เกิดเพลิงไหม้ทั่วอาคารแล้วครับ
ค่ะก็เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะคะสำหรับบรรดาสินค้าที่อยู่ในเซ็นทรัลเวิลด์ตอนนี้นะคะคุณจตุพรคะเราเริ่มเห็นความพยายามของเจ้าหน้าที่บ้างไหมคะที่จะควบคุมเพลิง
ครับจนถึงณขณะนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้ามาในพื้นที่ตรงนี้ได้นะครับ
อืม
ค่ะ
เนื่องจากว่าบริเวณภายนอกเองเนี่ยยังเป็นพื้นที่ที่ทางด้าน
ครับ
เจ้าหน้าที่ทหารนะฮะยังคงเข้ามากระชับพื้นที่โดยรอบนะฮะเนื่องจากว่ายังมีผู้ชุมนุมบางส่วนเนี่ยไม่ยินยอมที่จะออกจากพื้นที่นะฮะจึงทำให้ณขณะนี้เนี่ยในพื้นที่ที่เป็นบริเวณ
ค่ะ
cleaning zone เองเนี่ยก็ถือว่าการทำงานของทางเจ้าหน้าที่สาธารณภัยเองเนี่ยที่จะเข้ามาดับเพลิงในพื้นที่โดยรอบการชุมนุมเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะทำได้ยากครับซึ่งจากผมสังเกตการมาตลอดช่วงบ่ายเนี่ยก็ยังไม่เห็นทางด้านเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยเนี่ยสามารถเข้ามาในพื้นที่ได้ครับ
อืม ค่ะ
อืม
นี่เป็นท้องฟ้าในกรุงเทพมหานครนะคะวันที่ท้องฟ้านั้นปกคลุมไปด้วยเปลวเพลิงนะคะ
ครับ อืม
เราเคยมองเห็นเหตุการณ์อย่างนี้จากต่างประเทศนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครบ้านเรานะคะ
ครับถ้าคิดถึงคนที่ต้อง ถึงแม้จะเป็นธุรกิจที่กันบอกกันว่าเป็นย่านคนรวยแต่ทุกคนที่เข้ามาทำงานที่นี่ก็เป็นบางคนก็มาจากครอบครัวที่ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไรนะครับสถานที่จ้างงานของพวกเขาก็อยู่ในนั้นกันหลายคนนะครับก็ในนี้ก็เป็นพื้นที่แหล่งเรียนรู้มีศูนย์การค้ามีอะไรต่างๆการเผาในครั้งนี้แม้ว่าทางผู้ที่ลงมือกระทำอาจจะมองว่าเป็นความเดือดร้อนของเฉพาะกลุ่มแต่จริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีหลายชีวิตที่จะต้องได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับที่สำคัญคือ
ค่ะ
ทรัพย์สินเนี่ยมันสร้างกันขึ้นมาใหม่ได้นะครับเพียงแต่ว่าจิตใจที่บอบช้ำของคนไทยทั้งประเทศในวันนี้ค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงนะครับ
ค่ะสำหรับเซ็นทรัลเวิลด์นะคะพื้นที่เดิมตั้งแต่แรกเริ่มนั้นคือวังเพชรบูรณ์เป็นวังที่ประทับของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจุฑาทุตราดิลกกรมขุนเพชรบูรณ์อินทราชัยนะคะต่อมาเมื่อสิ้นพระชนม์นักธุรกิจจากญี่ปุ่นก็ได้มาขอซื้อที่ดินผืนนี้เพื่อก่อสร้างห้างไทยไดมารูนะคะเป็นส่วนหนึ่งของโครงการศูนย์การค้าราชประสงค์ค่ะจากนั้นมีการก่อตั้งบริษัทวังเพชรบูรณ์โดยนายอุเทนเตชะไพบูลย์เช่าที่ดินจากสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เพื่อที่จะก่อสร้างห้างสรรพสินค้าห้างแรกบนพื้นที่นี้ที่เรารู้จักกันมาโดยตลอดก็คือ World Trade Center นะคะเริ่มการก่อสร้างของ World Trade Center มาตั้งแต่ปี 2525 เปิดดำเนินการปี 2532 มีทั้งส่วนที่เป็นห้างสรรพสินค้าเซ็นและอีเซตันค่ะต่อมาเมื่อบริษัทวังเพชรบูรณ์ประสบปัญหาทางการเงินไม่สามารถดำเนินการก่อสร้างอาคารสำนักงานให้แล้วเสร็จสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์จึงเปิดโอกาสให้บริษัทอื่นเข้ามาประมูลและสร้างศูนย์การค้ากลุ่มที่เสนอตัวและได้รับการคัดเลือกก็คือบริษัทเซ็นทรัลพัฒนานะคะจนทำให้เปลี่ยนชื่อมาเป็นเซ็นทรัลเวิลด์พลาซ่ามีการดำเนินการและความมุ่งหวังที่จะสร้างห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะเชื่อมต่อเซ็นทรัลเวิลด์สกายวอล์กนะคะที่ถึงไปยังสถานีรถไฟฟ้า BTS และชิดลมค่ะคุณจตุพรยังอยู่ในสายกับเรานะคะรายงานความคืบหน้าในช่วงนี้ค่ะ
ครับ
ครับสำหรับสถานการณ์ภายนอกนะคะที่อยู่บริเวณด้านหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยก็ยังคงมีในส่วนของผู้ชุมนุมนะคะที่ยัง
ค่ะ
เข้ามาเก็บข้าวของส่วนตัวที่ถือว่าเป็นของมีค่าบางอย่างนะคะซึ่งบริเวณพื้นที่เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างอันตรายนะครับจึงทำให้ภายในโรงพยาบาลเองเนี่ยก็มีการประกาศเตือนทางด้านผู้ชุมนุมภายนอกนะครับว่าให้หลบออกจากพื้นที่บริเวณด้านหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับเนื่องจากว่าณขณะนี้เองเนี่ยในห้างเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยก็เต็มไปด้วย
ข้างๆนั้นมีอะไรบ้าง
จะเป็น
กลุ่มควันรวมถึงเพลิงที่ลุกไหม้
สรรพสินค้าทั้งหมด แล้วก็มีส่วนที่เป็น
เป็นจำนวนมากนะคะซึ่งกลุ่มควันดังกล่าวเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจ และก็อาจจะหมดสติได้นะครับจึงทำให้ทางด้านเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเองก็มีการประกาศเตือนให้ผู้ชุมนุมนะครับ
โรงหนังใหญ่
หาผ้าปกปิดหรือว่าหน้ากากใส่แล้วก็รีบออกจากพื้นที่นี้ทันทีครับ
ครับตอนนี้เปลวควันนะครับที่เกิดจากไฟไหม้เนี่ยผลกระทบโดยตรงที่โรงพยาบาลหลังจากที่มีการย้ายผู้ป่วยไปส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยเบื้องต้นไฟก็ลุกลามมากขึ้นตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับที่โรงพยาบาลครับ
โรงพยาบาลเองนะครับก็มีการแจกหน้ากากนะครับให้กับประชาชนรวมถึงเจ้าหน้าที่ที่อยู่ภายในโรงพยาบาลนะครับ เพื่อป้องกันในเรื่องของควันที่เกิดขึ้นบริเวณนี้นะคะเนื่องจากว่าควันดังกล่าวเนี่ยก็มีในเรื่องของสารเคมีและที่มาผสมอยู่มาด้วยจึงทำให้ทางด้านเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เร่งที่จะมีการแจกจ่ายหน้ากากกับสื่อมวลชนรวมถึงประชาชนที่อยู่ในพื้นที่บริเวณตรงโรงพยาบาลตำรวจครับ
ครับนี่ก็ใกล้ที่จะค่ำเนี่ยนะครับมีการพูดคุยกันจากทางผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ตรงนั้นบ้างไหมครับทางแพทย์หรือว่าทางเจ้าหน้าที่ที่พอจะคุยได้ว่าจะทำเงินดำเนินการกันอย่างไรต่อไปครับเนี่ย
ในเรื่องของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่โรงพยาบาลครับคุณเกียรติครับ
ค่ะคุณจตุพรยังอยู่ในสายไหมคะ
ฮัลโหลครับครับผมครับ
ค่ะตอนนี้รายงานความคืบหน้าของการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเนี่ยนะคะ ทางโรงพยาบาลตำรวจมั่นใจว่าจะรองรับสถานการณ์ได้ไหมคะทั้งเรื่องของปัญหาความ
ครับผม ครับ จากการสอบถามทางด้านเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ยืนยันนะครับว่ายังคงรองรับผู้ป่วยที่อยู่บริเวณภายในโรงพยาบาลได้นะครับแล้วก็ยังไม่มีการที่จะย้ายประชาชนหรือว่าผู้ป่วยในโรงพยาบาลเนี่ยออกมาจากพื้นที่โรงพยาบาลตำรวจนะฮะแล้วก็พื้นที่นี้เองเนี่ยก็ยังคงเป็นพื้นที่เสี่ยงที่ค่อนข้างจะอันตรายนะครับที่ทำให้ขณะนี้เนี่ยมีการอพยพผู้ป่วยเนี่ยเข้าไปรักษาตัวอยู่ภายในอาคารด้านหลังนะซึ่งมีหลายอาคารด้วยกันที่น่าจะสามารถรองรับการรักษาของผู้ป่วยที่นี่ได้ครับ
ค่ะ
เมื่อกี้พูดคุยกันเกี่ยวกับว่ามันไหม้จากข้าง ชั้นล่างเนี่ยนะครับเราก็เป็นห่วงเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานนะครับถ้าเกิดว่าไม่สามารถดับได้ตอนนี้ดูสังเกตถ้าเห็นพอจะสังเกตเห็นเรื่องของโครงสร้างอะไรไหมครับ
ค่ะก็พอดีสายของคุณ
อ่า ครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเรายังอยู่ที่ภาพของ Central World นะคะ
ครับ
อุทยานการเรียนรู้ TK World นะคะซึ่งถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นหนึ่งนะคะในการที่จะพัฒนามุมมองแล้วก็นำศูนย์กลางนั้นมาอยู่ในกรุงเทพมหานครไม่รู้ว่าจะได้รับความเสียหายจากเหตุเพลิงไหม้มากน้อยแค่ไหนนะคะ
ใช่ ครับ ครับ